บ้านในรั้วบ้านหมู่บ้านเดียวกันกับพี่ณเดชน์
เออ
อ่า
ไม่ไม่อันนี้
อ่า
ไม่ใช่ความจริงมากๆค่ะ
ค่ะมีการโครงการจะซื้อบ้านหรืออะไรไหมคะ
หนูเหรอคะไม่มีค่ะ
อืมอืม
หนูก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ย้ายไปไหนแล้วก็ไม่คิดจะย้ายไปไหนด้วยค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้โรงเรียนก็เลย
อืม อืมอืมหรือว่าพี่เขาจะย้ายมาอยู่หมู่บ้านเราหรือยังไง
ไม่นะคะ
กับข่าวที่ออกมามันเป็น
หนู
เออ
หนู
จะซื้อบ้านหรือเปล่าที่ณเดชน์
อันนี้หนูว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดมากกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้มีโครงการจะทำบุญร่วมกันค่ะซึ่งสร้าง
อืม
ที่พักแล้วก็ที่ปฏิบัติธรรมที่วัดนาหลวง
อื
อือฮึ
แต่ตามข่าวเห็นบอกว่าเอ๊ะมีพี่ณเดชน์ไปดูที่อะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบเอ๊ะมาเดี๋ยวจะมาปลูกบ้านล้อมรั้วเดียวกับหนู
ม อืม อืมอืม
อุ้ย ไม่มีค่ะหนูว่าอันนี้น่าจะเป็นโครงการเดียวของพี่เขาค่ะเพราะหนูก็ไม่ได้คิดจะย้ายไปไหนเพราะ
อืม อืม
นี่ก็อยู่ที่บ้านมาหลายปีแล้วเหมือนกัน
อืมอืมเขามีมาปรึกษาไหมคะว่าเออเราจะซื้อบ้านหรือจะยังไงซื้อที่อะไร
ไม่ อันนี้เป็น เรื่องที่ไม่ค่อยคุย
อืม พอเราได้ยินข่าวนี้รู้สึกยังไงบ้างคะเหมือนคนก็จับตามองตลอด
ว่าจะซื้อบ้านด้วยกันเนี่ยนะคะ อืม เพราะว่ามันก็ตลกดีค่ะมันไม่มีอะไรจริงๆค่ะก็น่าจะเป็นการสับสนกับเรื่องที่ไปทำบุญมากกว่า
อืม
หรือว่าเราไปแถวบ้านพี่เขาบ่อยหรือพี่ไปแถวบ้านเราบ่อยหรือเปล่าคนเลยมองว่าอยู่แถวๆนั้นด้วย
ไปมาหาสู่กัน
หนูว่าเขาไม่มีทางค่ะก็
อืม
ไงคะหนูว่านักแสดงก็อยู่แถวบ้านเขาก็เยอะนะคะ
อืมอืมอืมปกติเราไปมาหาสู่ที่บ้านกันบ่อยไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อืมไม่มี
ก็เจอกันที่งาน หรือว่าถ้าแบบไปเจอกันเป็นกลุ่มหลายๆคนเท่านั้น
อืม หรือว่าเป็นโครงการคุณแม่คุณแม่คุยกันเพราะคุณแม่ก็สนิทกันด้วย
ไม่มั้งคะถ้ามีอะไรแบบนี้แม่น่าจะปรึกษาหนูก่อนค่ะ
อืม
ได้ถามแม่หรือเปล่าเรื่องจะซื้อบ้าน
ไม่ได้ซื้อบ้านคือตั้งแต่เด็กๆหนูอยู่แบบ อพาร์ตเมนต์คอนโดคือ ย้ายไปย้ายมาตลอดเวลาค่ะก็ไม่ได้คิดจะอยู่บ้าน
อืม อืมตอนนี้ยังไม่มี plan ของเราไม่มี
ไม่มีแน่นอนค่ะเราให้เรียนจบก่อนก็แล้วกัน
อืมอืมโอเคนะอ่าโอเคเนาะ